ค่ะและสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาแก้ไขปัญหานะคะ ของอินทิกรัลของ tan กำลัง3 sec กำลัง3 dx กันนะคะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะตรงกับกรณีไหนเอ่ย ตรงกับกรณีที่ 2 ใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยกำลังของ tan คือเป็นกำลังคี่นะคะ ซึ่งก็ตรงกับกรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่ 2 คืออะไร กรณีที่ 2 คือเราจะต้องแทนนะคะให้ u เท่ากับ sec x นะคะ แล้ว du diff 1ทีนะคะ ก็จะได้เป็น sec x tan x dx นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เป็นไงคะ แทนค่าลงในสมการนะคะ ตรงนี้ แทนค่าลงในโจทย์ที่เราต้องการเนาะอาจารย์ก็ขอจัดรูปแบบนี้นะคะ แทนกำลัง 2x นะคะ sec กำลัง 2x วงเล็บ tan x sec x dx ค่ะ แบบนี้เนาะนึกออกไหมก็คือแยกแทนมาตัวหนึ่งจากกำลัง 3 ก็เหลือกำลัง 2 เนาะ sec จากกำลัง 3 ก็เหลือกำลัง 2 นะคะ เพราะว่าเราแบ่งมาให้ข้างหลังตรงนี้ ในการจัดรูปให้ตรงนี้กลายเป็น du นั่นเองค่ะ ส่วน แทนกำลังสอง sec กำลังสองนะคะ เหมือนเดิมเราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแทน เนาะ เปลี่ยนแทนให้อยู่ในรูปของ sec เนาะเราก็จะได้ว่าแทนกำลัง 2x นะคะ เท่ากับ sec กำลัง 2x ลบ1นะคะ เราก็แทนลงไปเลยแบบนี้เป็นอินทิกรัลของ sec กำลัง 2x ลบ1คูณด้วย sec นะคะ กำลัง 2x คูณด้วย du ค่ะโอเคไหม จากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยน u เปลี่ยน sec x ให้กลายเป็น u ให้หมดเลยเนาะ ก็จะได้เป็น u กำลัง2ลบ1ใส่วงเล็บหน่อยนะคะ คูณด้วย u กำลัง2เนาะ แล้วก็ du ค่ะ จากนั้นเราก็กระจาย du เข้าไปขออภัยกระจาย x u กำลัง2เข้าไปนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ว่ามันคือ u กำลัง4ลบ u กำลัง2 du ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นไงเอ่ย อินทิเกรตได้เลยใช่ไหม ก็ได้เป็น อินทิเกรต u กำลัง4ก็ได้เป็น u กำลัง5ส่วน5นะคะ อินทิเกรตลบ u กำลัง2ก็ได้เป็น u กำลัง3ส่วน3บวกด้วย c ค่ะ จากนั้นเราก็แทนค่า u กลับไปให้กลายเป็น sec นะคะ ก็ได้เป็น sec กำลัง 5x นะคะ ส่วน 5 ลบด้วย sec กำลัง 3x นะคะ ส่วน 3 และบวกได้ c ค่ะ เพราะว่าเป็นอินทิกรัลแบบ ไม่จำกัดเขตนะคะ โอเคเนาะ ตอบเท่านี้จ้า ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะปริพันธ์แบบอื่นๆที่นอกเหนือจากเป็น sin x ยกกำลังอะไรคูณ cos x ยกกำลังอะไรใช่ไหมกับ tan x ยกกำลังอะไรกับ cos x ยกกำลังอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแบบแรกนะคะ ก็จะเป็น sin ax cos bx นะคะ dx เห็นไหมว่าความแตกต่างอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันต่างกับไอตอนที่เราเรียน sin กับ cos อันแรกยังไงเนาะอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือสิ่งที่แตกต่างคือตรงนี้ลูกเห็นไหมอันเมื่อกี้ข้างในมันคือ x อย่างเดียว แต่อันนี้มันเป็น ax แล้วก็ bx นะคะดูอันนี้ด้วยเนาะแบบแรกนี้นะคะ เราก็จะใช้เอกลักษณ์ก็คือเป็น sin a cos b เห็นไหมมันแตกต่างกันแล้วเนาะก็คือเปลี่ยน ให้กลายเป็นนี่เลย1ส่วน2นะคะ sin a บวก b บวกด้วย sin a ลบ b นะคะ เป็นการจัดรูปสมัยเลยเนาะอ่ะมาดูแบบที่ 2 กันบ้างนะคะ แบบที่ 2 เป็นอะไรเอ่ย ก็เป็น sin ax sin bx นะคะ เราก็จะใช้เอกลักษณ์ sin a sin b เนาะ เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ cos a ลบ b เนาะ ลบด้วย cos a บวก b นะคะ จัดรูปใหม่นะคะ และอันสุดท้ายนะคะจะเป็น cos ax นะคะ คูณกับ cos bx เนาะ เราก็จะจัดรูปใหม่นะคะ โดยใช้เอกลักษณ์ตรงนี้ค่ะ เศษ1ส่วน2 cos a ลบ b บวกด้วย cos a บวก b นั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือตัวอย่างนี้จะเป็น integral sin 2x นะคะ cos 4x ซึ่งตรงกับแบบไหนเอ่ย มันจะตรงกับแบบที่ 1 นั่นเองนะคะ แบบที่ 1 ซึ่งแบบที่ 1 บอกเราว่าอะไร บอกเราว่าให้เราใช้เอกลักษณ์นะคะของ sin a นะคะ cos b เนาะ เท่ากับนะคะเศษ1ส่วน2 sin คูณด้วย sin นะคะ a บวก b เนาะ แล้วก็บวกด้วย sin วงเล็บ a ลบ b นะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งมาดูว่า a ของเราคืออะไรนะ อันนี้เราก็จะต้องแทน a เป็น 2x นะคะ และ b คือตรงนี้เนาะ a กับ b นะคะ จะเท่ากับ 4x นั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยเนาะ เราก็เปลี่ยนค่ากันก่อนนะคะ อันดับแรกก็เป็น sin 2x นะคะ cos 4x เห็นไหมก็คือใช้สูตรมันเลยเนาะ จะเท่ากับนะคะเศษ1ส่วน2 sin ในวงเล็บใหญ่ด้วยเนาะ วงเล็บใหญ่นะคะ a คือ 2x บวกด้วย b คือ 4x นะคะ บวกด้วย sin a คือ 2x ลบ b ก็คือ 4x นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นบวกเลย sin 6x บวกด้วย sin ลบ 2x ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ อาจารย์จะขอทบทวนให้นิดนึงละกัน พูดถึงว่าถ้าเวลาเรามีฟังก์ชัน sin กับ cos ใช่ปะ ถ้าเป็น sin ลบเซตาเนี่ย มันจะเท่ากับลบ sin เซตาจำได้ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็น cos นะคะ ลบเซตาจะเท่ากับ cos เซตาเฉยๆ นึกออกปะ อันนี้เราถ้าเรานึกไม่ออกเราก็ไปทบทวนวงกลม 1 หน่วยกันนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่านี้เป็นเซตาใช่ไหม sin ลบเซตาก็คือมาตรงนี้นะคะ อันนี้คือลบเซตา อันนี้คือเซตาถูกไหมคะ มุมเซตาอันนี้เป็นลบเซตาเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไซน์คือค่า y เห็นไหม มันก็จะได้เป็นค่าลบกลับมา แต่ถ้าเป็น cos นะคะ ก็เป็นฝั่ง x เหมือนกันเนาะ ก็คือเป็นค่าบวกเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะจัดรูปต่อได้อีกนิดนึงว่าเป็น sin 6x จาก sin ลบ 2x ก็กลายเป็นลบ sin 2x แทนแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ จากนั้นเราก็ทำไงคะ integral เลยค่ะ ใส่ integral มันเนาะ จัดรูปเสร็จแล้วเนาะ sin 2x cos 4x นะคะ ใส่วงเล็บนิดนึง integrate dx ก็จะเท่ากับ integral ของเศษ1ส่วน2นะคะ sin 6x ลบด้วย sin 2x ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ dx ค่ะ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ดึงเศษ1ส่วน2ออกเนาะนะคะ แล้วก็ integrate เฉพาะข้างในเนาะ integrate sin ได้ cos ใช่ไหม ก็ได้เป็นลักษณะของ cos อยู่แล้ว cos 6x diff cos 6x นะคะ diff cos ได้ลบ sin เพราะฉะนั้นต้องมีค่าลบข้างหน้าถูกไหมคะ เนาะ ตรงนี้วงเล็บอย่างนี้นะคะ ดึงเศษ1ส่วน2ออกนะคะ หารด้วยเลยเอ่ย ต้องหารด้วย 6 ด้วย เพราะว่าอะไรคะ มันต้อง diff ไส้ด้วยใช่ไหม diff cos 6x ใช่ไหม diff ลบ cos 6x ก็จะได้เป็น sin 6x นะคะ เราต้องอย่าลืมส่วน 6 นะ อันนี้ cos นะคะ ลบด้วย diff sin ได้เลยคะ ก็ cos เหมือนเดิมใช่ไหม ก็ได้ลบ cos 2x นะคะ อย่าลืมหาร 2 ด้วยเนาะ เพราะว่า diff cos แล้วมันต้อง diff ข้างในก็ได้เป็น 2 แล้วพอเอาหาร 2 ก็จะตัดกันได้เป็นลบ sin ได้เป็น sin 2x ธรรมดานะคะ แบบนี้ อย่าลืมเครื่องหมายลบตรงนี้ด้วย อันนี้เนาะ เอาลงมานะคะ บวกด้วย c ข้างหลังค่ะ เรียบร้อยเนาะ ก็แค่จัดรูปใหม่สักนิดนึงเนาะ ก็จะสวยงามแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลบนะคะ cos 6x เอาลบ2เข้าเอา2เข้าไปหารด้วยเนาะ ก็จะได้เป็น 12 นะคะ ตรงนี้ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ ก็เป็น cos 2x หารด้วย 4 นะคะ เพราะว่าเอา 2 ข้างใส่1ส่วน2ข้างหน้าคูณเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็บวกด้วย c ค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่านี้นะคะ ค่ะเราก็มาถึงหน้าสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้อควรระวังที่อาจารย์จะเอาไว้ให้พวกเราเนาะก็คือถ้าเป็นฟังก์ชันตรรกยะนะคะ x กำลังสองมันก็คือ x คูณ x ถูกไหมคะ ดูเนาะตรงนี้ อันนี้เราได้อยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะ sin กำลังสองนะคะ มันก็จะเท่ากับ sin กำลังสองsin คูณ sin นะแบบนี้ โดยที่กำลังสองมันจะอยู่ตรงระหว่าง sin แบบนี้นะคะ หรือเราสามารถที่จะเขียนมันก็คือเป็น sin x นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้ คือมันมีความหมายเท่ากันเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นลบนะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันตรรกยะเนี่ย x กำลังลบ1มันคือเศษ1ส่วน x โอเคไหม แต่พอมันเป็น sin กำลังลบ1ปุ๊บ มันจะไม่ใช่เป็นเศษ1ส่วน sin นะลูก มันจะเป็น arc sin x แบบนี้นะคะ มันจะเป็นฟังก์ชันส่วนกลับเลยก็คือ arc sin นะ ซึ่งจะไม่มีการเขียนเป็น sin กำลังลบ2แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเขียนนะคะ ให้เป็น เศษ1เศษ1ส่วน sin ล่ะ ถ้าเป็นเศษ1ส่วน sin x เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไรไป เศษ1ส่วน sin ก็คือ cosec นะคะ cosec x แบบนี้ไปเลยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ไอ้แบบนี้มันไม่เท่ากันนะลูก sin 2อย่างเงี้ย x ไม่เท่ากับ sin x กำลังสองโอเคปะถ้ามันจะเท่าคือมันต้องเป็นยังไงคะ มันต้องมี วงเล็บนะคะ เป็น sin x ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ โอเคปะถ้าอย่างนี้มันหมายถึงว่ามันกำลังสองแค่เฉพาะ x เนาะ มันไม่ได้กำลังสองตัว sin ด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อตัดปัญหาวุ่นวายเรื่องการเขียนสัญลักษณ์ ใส่วงเล็บให้เป็นนะคะ แบบนี้เลย sin วงเล็บ x กำลังสองนะคะ แทนการเขียน sin x กำลังสองก็คือมันจะช่วยทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้น โอเคปะเนาะ ส่วนนะคะ การเขียนที่อยู่ในรูปเศษส่วนเนาะ หรือว่าเป็น cosec x sec x นะคะ cot x ก็คือเขียนเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ จะง่ายขึ้น เช่นเขียนเนาะ sin กำลังสอง x ส่วน cos หรือเป็น sin กำลังสอง x คูณด้วย sec x แทนแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังทั้งหมดที่พวกเราควรจะรู้ไว้ แล้วก็เขียนให้ถูก เพราะถ้าเขียนผิดแปลว่าอะไร หนูก็จะถูกหักคะแนนลูก โอเคนะคะ ขอให้พวกเราโชคดีทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ